คะเดี๋ยววันนี้จะชวนไปคุยกันในเรื่องของ DR นะคะ DR ก็คือการช่องทางหนึ่งนะในการไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะแล้วก็หลายๆคนถามมาเพราะว่าช่วงหลังดูเหมือนว่าจะเริ่มมีนะ DR ในการไปลงทุนหุ้นต่างประเทศออกมานะคะก็เมื่อวันจันทร์นะมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งโทรมาหลังไมค์นะคะสอบถามว่าDR คืออะไรลงทุนยังไงนะคะวันนี้เราก็เลยชวนหมอนัทเข้ามาพูดคุยกันนะใครที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะหรือเรื่องกองทุนอื่นๆเชิญได้เลยเพราะว่าวิทยากรประจำวันพฤหัสบดีของเราคุณหมอนัทนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกองทุนรวมนะคะจากคลินิกกองทุนตอนนี้หมอนัทมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวไปทักทายพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะหมอนัทค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบิวครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับผม
ค่ะวันนี้อาจจะเสียงใสๆกันสักนิดนึงนะ <laughs> นักลงทุนเราเห็น 1,700 แต่ว่าหลังจากนี้จะไม่ใสหรือเปล่านี่1699แล้วหมอนัท
1,700 ครับ
<laughs> อ่ะ
ก็ นะหุ้นใหญ่ขึ้นมาเยอะครับน่าจะเป็น่เนาะเป็นแรงซื้อจากต่างประเทศด้วยเลยด้วยนะครับ
ใช ค่ะ
ไม่รู้จะเป็นเครื่องสุดท้ายหรือเปล่าต้องรอดูต่อ
เดี๋ยวต้องรอดูกันแต่ว่าเราก็ตามที่เราคุยกันเลยเนาะเราคุยกันในเรื่องของจับทิศพอร์ตปีนี้ซึ่งหมอนัทก็บอกแล้วว่ากลุ่มที่มาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็คือกลุ่มธนาคารนะคะที่โดดเด่นชัดเจนแล้วก็เราก็เห็นการขยับขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันเนาะสำหรับหุ้นตัวใหญ่ๆกลุ่มธนาคารทั้งหลายนะคะหมอนัทคะ
ครับ ใช่ครับ
เมื่อสักครู่ก็ถามนักวิเคราะห์เหมือนกันถามด้วยคำถามเดียวกันเลยเพราะว่าวันนี้ได้รับคำถามมาตั้งแต่เมื่อวานเย็นจนถึงวันนี้ละก็คือเรื่อง LTF ค่ะหมอนัทคะ
ครับ
ที่ถือมาจนครบบางคนก็ครบหลายปีละแต่ไม่ได้ขายเลยเพราะมันไม่ได้กำไรนะตอนนี้อาจจะพอมีกำไรกันบ้างสักเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะขายไหมคะหมอนัทคะถ้ามุมมองความเห็นส่วนตัวหรือจุดไหนที่เราจะมาร์กจุดขายเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอนัท
ครับ ครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่า ขึ้นอยู่กับนักลงทุนเนาะว่าเอ้ยถ้าเรามีกำไรเยอะแล้วนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะเอาเงินก้อนนี้ต้องไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
มีกิจที่ต้องไปทำนะครับผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะในการที่เราเอาไปขายเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าเฮ้ยฉันลงทุนระยะยาวนะแล้วเงินก้อนนี้มันยังสร้างผลตอบแทนได้เนาะเพราะว่ากอง LTF บางกองก็โอ้ก็ถือว่าสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
จะถือต่อก็ไม่ว่ากันแต่ต้องเช็คนิดนึงว่า LTF ที่เราถืออยู่นั้นเนี่ยเป็นกองทุนที่ดีหรือยังเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนๆ LTF ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ครับเพราะว่าที่ขึ้นอยู่กับนิสัยของนักลงทุนแต่ละท่านเนาะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยขึ้นมาเยอะขนาดนี้ขายออกบ้างอะไรเงี้ยนะก็ไม่ว่ากันนะครับบางส่วนก็ยังเก็บไปก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ต้องขายทั้งหมดก็ได้ใช่ไหมคะแบ่งส่วนแล้วก็สิ่งสำคัญคือขายแล้วจะไปไหนต่ออันนี้ก็เป็นอะไรที่เราจะต้องแบบคิดเหมือนกันใช่ไหมคะหมอนัท
ครับ ใช่ ถูกฮะถูกฮะขายไม่ยากครับแต่ว่าขายเสร็จแล้วไปไหนต่อเนี่ยอันนี้ยากกว่า
ค่ะ <laughs> ใช่
เนาะครับ
ค่ะถ้าคนมีกิจต้องใช้เงินอยู่แล้วอันนี้มันก็ชัดเจนหรือบางคนก็มาวนซื้ออะไรอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับคือนักลงทุนเนี่ยจริงๆการซื้อขายเนี่ยต้องมี กลยุทธ์ที่เป็นของเราเองตั้งแต่เราแรกเนาะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไรครับ
อืม ค่ะ ใช่
ถ้ามันถึงเวลาถึงเป้าหมายของเราแล้วสมมติว่าบอกเนี่ย เราปีนี้ต้องเอาเงินออกมาเพื่อใช้ซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามเป้าหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็สามารถเอาออกมาได้เลยนะครับ
อืม อืม ค่ะโอเคอ่ะชัดเจนนะลองไปประกอบการตัดสินใจกันดูกันแล้วกันนะคะสำหรับ LTF ที่จะขายหรือไม่ขายสำหรับการครบกำหนดนะคะอ่ะมา
แต่ผมว่าอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะผมว่ามีคนขายเยอะแน่เลย
ค่ะ อืม <laughs> ใช่ดีไม่ดีวันนี้เนี่ยที่ขาที่ดัชนีลดอาจจะมีบางส่วน
ผม ครับ
<laughs> นะ
ถูกใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
อาจจะมีบางส่วน ค่ะเพราะว่าเราเห็นกองทุนก็ขายเนาะเมื่อวานนี้เนี่ยต่างชาติเยอะเลยเนาะสำหรับการซื้อสุทธินะหมอนัท17,000กว่าล้านนะแต่ว่ารายย่อยกับ
ครับ ใช่ฮะ ถูกตัวเยอะนะครับ
<laughs> แต่ก็ไม่รู้เขาจะอยู่กับเรายาวนานหรือเปล่าเนาะเราก็กลัวเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ค่ะ
ต้องลุ้นต่อฮะครับ
ค่ะโอเควันนี้มาเข้าประเด็นของเรานะคะที่จะชวนคุยกันค่ะหมอนัทคะ DR นะคะการไปลงทุนในต่างประเทศผ่านช่องทาง DR นะคะซึ่งก็เป็นช่องทางที่มันเหมือนกับว่ามันก็ค่อนข้างจะสะดวกมากขึ้นในหลายๆประเด็นเหมือนกันนะเพราะว่ามีคุณผู้ฟังสอบถามเข้ามาแล้วก็พูดตรงๆหลังช่วงนี้ก็เร็วๆเนี้ยเดี๋ยวจะมี DR ไปลงทุนหุ้นต่างประเทศคนเริ่มเห็นก็เอ๊ะมันคืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากให้หมอนัท
ใช่ ครับ
เล่าให้ฟังวันนี้ค่ะ
โอเคได้ครับถ้า DR เนี่ย ชื่อเต็มๆของมันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนิดนึงนะหลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับก็จะเป็นDepository
ค่ะ
นะครับ Receipt นะครับหรือใบรับฝากนั่นเอง
อืม ค่ะ
ถ้าแปลเป็นไทยก็คือใบรับฝากแล้วคนบอกเอ้ยไอใบรับฝากเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
อืม
งั้นผมขออนุญาตอธิบายกลไกมันก่อนแล้วกันเนาะว่าการที่เราจะสร้าง DR ขึ้นมาแล้วก็มา listed อยู่บนตลาดหลักทรัพย์ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้มาได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องบอกว่างี้ครับ คนที่สร้าง DR เนี่ยก็คือเขามองว่าเราอยากจะลงทุนในตลาดหุ้นในต่างประเทศเป็นหุ้นรายตัวก็ได้นะครับหรือจะลงทุนเป็นแบบ
อืม
ETF ก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้นะครับที่มันถูก
ค่ะ
list อยู่ในต่างประเทศแต่ว่านักลงทุนไทยเนี่ยโอ้โหถ้าจะออกไปลงทุนเองเนี่ยต้องให้โบรกเกอร์เรานะครับ หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยเป็นคนพาไปเนาะก็คือพาเราไปเปิด offshore นะครับ
อืม
ซึ่งขั้นต่ำมันก็แพงมากแล้วก็การซื้อขายหุ้นต่างประเทศมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในเรื่องของเขาเรียก ภาษี นะครับในเรื่องของ การที่เราจะต้องซื้อยอดขั้นต่ำและมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของการที่เราไปซื้อหุ้นต่างประเทศผ่านบริษัทหลักทรัพย์และนะครับ
อืม ค่ะ
มันทำยังไงดีบริษัทหลักทรัพย์เขาก็เลยบอกว่าโอเคเอางี้มีอีกกรณีนึงบริษัทหลักทรัพย์ที่เขาให้บริการ DR เนี่ยเขาก็จะไปผูกสัมพันธ์
อืม
กับ โบรกเกอร์ต่างประเทศ
ค่ะ
เป็นหลักทรัพย์ต่างประเทศนะครับเขาอาจจะแบบเป็นบริษัทหลักทรัพย์
อืม
ABC สมมตินะฮะที่อยู่ในอะไรสมมติตอนนี้มีของเวียดนามเนาะที่เราเจอ
อืม ค่ะ
ที่เวียดนามนะมีบริษัทหลักทรัพย์ ABC อยู่ซึ่งที่หลักทรัพย์ ABC เนี่ยเขาก็จะไปทำการเรียกว่าซื้อหุ้นแทนเรา
อืม
นะครับซื้อหุ้นแทนเราจากนั้นเนี่ย ทาง บริษัทหลักทรัพย์ที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะเหมือนส่งหุ้นตัวนั้นนะครับ
ค่ะ
โดยเป็นลักษณะของใบรับฝากนะครับ
อืม
ให้กับหลักทรัพย์ในไทย
ค่ะ
หลักทรัพย์ในไทยก็ที่ผมบอกนะเขาอยากให้บริการ
อืม
ให้บริการกับลูกค้าในไทยนะครับก็ทำสัญญากับโบรกเกอร์ต่างประเทศว่าให้เขาซื้อหุ้นให้นะครับ โบรกเกอร์ในเมืองไทยก็ออกใบสำคัญแสดงสิทธิ์เนี่ยพวกนี้แหละก็คือเรียกว่า DR นะครับเป็นใบรับฝากเนาะให้กับนักลงทุน
ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ใบรับฝากตอนนี้นะครับมันก็จะถูกเก็บไว้ใน สำนักนายทะเบียนนะ CSD นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะสร้างหน่วย
อืมอืม
DR ขึ้นมาไอ้หน่วย DR ตรงนี้เนี่ยก็จะมา listed อยู่บนตลาดหุ้นไทยเราก็ซื้อขายหน่วยDR
ค่ะ
บนนั้นนั้นสิทธิของเราที่เราได้เนี่ยก็คือจริงๆก็บอกว่าเหมือนเราไปซื้อใบรับฝากไว้นั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งเราได้ผลตอบแทนแบบไหนก็ได้ผลตอบแทนแบบล้อไปกับตัวเขาเรียกว่าผลตอบแทนในหุ้นเลย
อืม
เหมือนกันทุกประการเลยนะครับ
ค่ะ
ได้ผล capital gain นะครับได้ทั้งเงินปันผลด้วยก็คือเหมือนถือหุ้นนั่นแหละแต่ว่าเป็นแค่ใบรับฝากเฉยๆ
อืม ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะแล้วก็ซื้อขายก็เป็นสกุลเงินบาทคือเหมือนซื้อหุ้นใช้คำว่าเหมือนซื้อหุ้นในตัวหนึ่งก็ได้แล้วเวลาเราจะเคาะซื้ออ่ะถ้าสมมติว่าเราเทรดผ่านสตรีมมิ่งหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถซื้อ
ครับ
ตัวเนี้ยผ่านสตรีมมิ่งได้เลยถ้าเทียบกับอดีตที่อ่ะเราอาจจะต้องมีการเปิด offshore ไปแล้วมันมีขั้นต่ำไปซื้อเองหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหมอนัทอ่า
ใช่ใช่ครับคราวนี้แล้ว DR มันมีเสน่ห์อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ค่ะสะดวกมากขึ้น
ปกติเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยนะครับเราต้องซื้อ100หุ้นใช่ไหมครับ
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ย DR เนี่ยเราซื้อขั้นต่ำได้ครั้งละ1 DR ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็น100หุ้นก็ได้
ค่ะ อ่า
ซื้อเป็นเรียกเป็น fragmented นะครับก็คือ
ค่ะ
มันถูกทำให้เป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้เหมือนกันนะครับเพราะในอนาคตเนี่ยนักลงทุนเนี่ยอาจจะมีแบบ
อืม ค่ะ
มีไม่กี่ร้อยนะฮะก็สามารถลงทุนผ่าน
อืม
DR พวกนี้ได้แล้วก็ไปถึงหุ้นบริษัทใหญ่ๆในต่างประเทศที่อาจจะมีต้นทุนที่แบบแพงแบบหุ้นหนึ่งอาจจะแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เราซื้อ100หุ้นก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะตัวค่าธรรมเนียมล่ะคะหมอนัทคะบางคนบอกโอ้ไปเราไปลงทุนต่างประเทศมันมีถ้าเราไปลงทุนตรงเนี่ยมันก็จะมีทั้งค่าโอนเงินมีค่าอัตราแลกเปลี่ยนนู่นนี่แล้วเวลาเราลง DR ใน ผ่านตัวตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยตัวค่าธรรมเนียมเป็นยังไงบ้างคะหมอนัทคะ
ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะเหมือนกับที่เราซื้อบริษัทหลักทรัพย์ธรรมดาปกติครับก็มีค่าเรียกว่าไอตัวที่เป็นลักษณะของ
อืม
brokerage fee นะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นแหละก็รู้สึกว่าไม่เยอะนะครับก็คือจริงๆก็ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าถูกใจนักลงทุนเนาะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้แต่ว่าต้องบอกว่า ตัว DR เนี่ย เสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่งอย่างที่เราบอกไว้นะครับว่าเวลาเราไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยมันมีภาษีเนี่ยผมว่าภาษีนี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องคำนึงเรื่องของเรื่องนี้ดีๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเราลงผ่าน DR เนี่ยเรื่องของภาษีก็คิดเป็นตามภาษีในไทย
ค่ะ
นะครับ
โอเคชัดเจนเรื่องราคาล่ะคะหมอนัทคะจริงๆเขาก็จะล้อไปถ้าเราซื้อ DR ในบ้านเรานะคะอย่างตอนนี้ DR มีอย่างตัวแรกของบ้านเราก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นตัวที่ไปลงทุนใน ETF เวียดนามเนาะ VN 30ใช่ไหม E1 VF VN 3001เนาะหมอนัทใช่ไหมคะถ้าเราซื้ออันเนี้ยมันถือว่ามันล้ออ้างอิงไปกับราคา
ครับ
real time นะเสมือนเราไปซื้อที่ ตลาดหุ้นต่างประเทศนั้นๆเลยไหมคะหมอนัทคะ
ใช่ครับก็รู้สึกว่าก็จะเป็น real time นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันมี
อืม
lag time กันอยู่บ้างนะครับผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ต้องเช็คเรื่องของระยะเวลาดีๆเนาะเพราะว่า ผมว่าถ้าโดยเฉพาะต่างประเทศในอนาคตเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมี DR ของอาลีบาบา
อืมใช่
นะครับ อันนี้ก็ ผมว่าน่าจะมี lag time เพราะว่าถ้าเป็นเวียดนามเนี่ยน่าจะ
ยังใกล้เคียงกับบ้านเราเนาะ
ใกล้ๆกับบ้านเรา ใช่
เวลาเทรดอืมค่ะแต่พอเป็นแบบว่าที่เขาไป
ใช่ครับใช่ครับ
list ในตลาดที่เวลามันอาจจะเหลื่อมกับเรามากๆเนี่ยมันก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของเวลาบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะหมอนัททั้งในแง่ของความสะดวกและการเข้าถึงสำหรับนักลงทุนรายย่อยมากยิ่งขึ้นซึ่งจริงหมอนัทให้สัญญาเราตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะว่าปีนี้จะมีอะไรแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องในแง่ของข้อควรระวังหรือความเสี่ยงเวลาที่เราจะลงทุน
ครับ
DR ล่ะคะหมอนัทมีอะไรที่ concern สำหรับนักลงทุนบ้างคะ
ครับ ต้องบอกว่าจริงๆมันเหมือนซื้อขายหุ้นหนึ่งตัวเลยนะครับหรือว่าซื้อขายกอง
อืม
ETF หนึ่งกองอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คือเราต้องไปดูว่าไอ้หุ้นที่เรากำลังจะไปซื้อผ่าน
ค่ะ
DR เนี่ยนะครับพื้นฐานเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
มีอะไรที่เราจะต้อง concern บ้างนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยมันอาจจะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
อืม
เพราะพฤติกรรมนักลงทุนเนี่ยผมว่าในจีนนะครับหรือว่าธุรกิจในจีนก็จะไม่เหมือนในบ้านเราเพราะ
อืม
สิ่งที่เราจะต้องดูเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเทียบเคียงหุ้นกับในประเทศไทยแล้วก็บอกมันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลักๆเลยคือต้องไปดูความเสี่ยงของหุ้นตัวนั้นๆนะครับผ่าน บริษัทหลักทรัพย์โดยที่เขาปกติเนี่ยเวลาเขาออก DR มานะครับเขาก็จะมีจัดสัมมนานะครับรวมไปถึง
อืม
มีข้อมูล fact sheet หรือว่ามีข้อมูลต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นให้เราอยู่แล้วคือข้อดีเนี่ยคือโบรกเกอร์นะครับเขาจะทำการบ้านมาให้เราส่วนหนึ่งคือให้ข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นเนี่ยมาให้เราอยู่แล้วถ้าเราไปซื้อหุ้นเองในต่างประเทศนี้เขาจำกัดเนาะบางโบรกเกอร์เนี่ยจะไม่ได้มีบทวิเคราะห์ครอบคลุมไปถึงตัวหุ้นตัวนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าเราซื้อ
ค่ะ อืม อืม
DR ผมเชื่อว่ามีนะครับ
ค่ะ
โอเคแล้วก็อีกเรื่องนึงเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่า DR เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัว market maker นะครับหรือว่าผู้ดูแลสภาพคล่องเพื่อที่ทำให้เมื่อกี้ที่บอกราคาส่วนต่างระหว่างวันเนี่ย
อืม
ของแต่ละบริษัทหลักทรัพย์โทษทีแต่ละประเทศนะครับอาจจะไม่ตรงกันเนี่ยก็จะมีตัวเขาเรียกเป็นผู้ดูแล สภาพคล่องอยู่นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะทำให้ราคามันไม่คงไม่ดีดมากนะครับแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าไม่ผิดเพี้ยนไปจากตัวที่เราลงทุนผ่าน ในต่างประเทศนะครับแต่คราวนี้เนี่ยคุณบิวฮะบอกไว้ก่อนว่า
ค่ะ
มันอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะอย่างยกตัวอย่าง ตัวที่เพิ่งออกมาคือ U Hero เนาะ
อืม
ที่เราคุยกันนะอย่าง ETF เนี่ยที่เพิ่งออกมาก็มีการมี Market Maker เหมือนกันนะครับตัว ETF เนี่ยปกติก็มี
ค่ะ
Market Maker อยู่แล้วแล้วก็ มีคนที่ดูแลเรื่องหน่วยนะครับ redeem หน่วยขายหน่วยให้เรานะครับคราวนี้ ไม่แน่ใจว่านักลงทุนหลายท่านได้เห็นหรือเปล่ามีความผิดปกติคือ U Hero ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดี NAV เนี่ยมันเด้งไปถึง20เลยนะครับในวันเดียวเลยนะครับถ้าใครลงทุนไปก็ตกใจเฮ้ยทำไมฉันได้ของดีจังเลยนะครับอยู่ดีซื้อมาวันหนึ่งได้
อืม
return แบบเยอะมากอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นเนี่ยพอดีผมเช็คกับทางทีมแล้วก็ทางหลายๆฝ่ายแล้วก็เป็นการ Market Maker เนี่ยเป็นการกำหนดหน่วยลงทุนที่ผิด
อื
นะครับก็คือ
ม
มีคนมาซื้อเยอะจนไม่ได้เตรียมหน่วยไว้หรือคำนวณหน่วยออกมาผิด
อ๋อ
<laughs> กลายเป็นราคาพุ่งปึ๊ดขึ้นไปเลยนะฮะ
ค่ะ ชนซีลลิ่งเลยเนาะหมอนัท
ใช่
29.96 กับ 30%
โอ้อันนั้นนี่คือแบบโอ้ผมเหนื่อยใจแทน Market Maker เลยนะฮะ
เออ
แต่ตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วนะครับเห็นลงมาเหลือ15แล้วนะฮะก็ทำให้คนที่เข้าซื้อไปวันช่วงที่ได้20
ค่ะ
NAV 20นี่ผมว่าปาดเหงื่อเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถามว่านานๆจะมีเกิดขึ้นได้ไหมก็มีขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมี Market Maker คอยดูแลให้เราอยู่ก็จริงแต่ว่านักทุนเองก็ต้องคอยดูเรื่องของราคาที่มันไม่เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่เหมาะสมนะอยู่ดีมันมีการเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งลงเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
อืมค่ะอาจจะต้องดูรายละเอียดตรงนี้แต่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกิดขึ้นไม่บ่อยเนาะหมอนัทใช่ไหมคะในเคสนี้ <laughs> หรือต้องดูกัน
ใช่ใช่คือต้องบอกว่ากองเนื่องจากกองนี้มันเป็นกอง ETF ที่มันเป็น
เออ
มันถูกสร้างมาจากในต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมว่านั้นแหละมันอาจจะมีทำให้เราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นครับ
อืม ค่ะโอเคประเด็นเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนล่ะคะบางคนบอกว่าก็ DR นะเป็นการคือเหมือนทางบริษัทหลักทรัพย์หรือผู้ออก DR ก็จัดการให้เราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาซื้อขายในสกุลเงินบาทแต่ว่าจริงๆเวลาเรา ลงทุนนั้นเนี่ยเราต้องเอาประเด็นเรื่องของค่าเงินเนี่ยยังคงมาเป็นตัวสำคัญในการพิจารณาจังหวะในการเข้าซื้อไหมคะสำหรับ DR ค่ะมนัสคะ
ครับ DR เนี่ยก็น่าจะมีผลกระทบจากค่าเงิน บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูด้วยนิดหน่อยแต่ว่าผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยหลักเพราะว่าถ้าเราลงทุนระยะยาวนะครับตัว DR เหล่านี้
อืม อืม
มันก็จะเรียกว่า เป็น natural hedge เนาะหรือจังหวะค่าเงินขึ้นลงเนี่ยค่าเงินมันอยู่วิ่งขึ้นลงอยู่ในกรอบอยู่แล้วนะครับมันคงไม่โดดแบบยกตัวอย่างใช่ไม่ใช่แบบอยู่ดีดอลลาร์ไปแบบ38อะไรเงี้ยเหมือนสมัยก่อนเงี้ยคงอาจจะไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องของลักษณะของค่าเงินอยู่บ้างแต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่ในกรอบเพราะนักลงทุนเนี่ยดูนิดหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ประเด็น
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่เราจะต้องมากังวลมากนักอะไรเงี้ยนะครับยกเว้นตอนขายอาจจะต้องมองนิดนึงแล้วกันนะครับ
อ่า ค่ะที่มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่หมอนัทพูดไปเมื่อสักครู่เนาะถ้าเราลงทุนยาวหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกันว่า DR เนี่ยเหมาะสมกับนักลงทุนระยะสั้นกลางยาวหรือบางคนแบบเก็งกำไรล่ะจะมาเก็งกำไร DR อะไรเงี้ยอันนี้เหมาะสมไหมคะหมอนัทคะเหมาะกับกลุ่มไหนอะสโคปสำหรับกลุ่มนักลงทุนนิดนึงค่ะ
สักคนผมว่า เป็นนักลงทุนที่เปิดบัญชีหลักทรัพย์อยู่แล้วเนาะในเมืองไทยนะครับแล้วก็อยากกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในต่างประเทศบ้างนะครับแล้วก็ไปหุ้นบางตัวเนี่ยผมดูแล้วนะจริงๆเห็นที่เขาบอกจะออก
อืมอืม ค่ะ
DR มาก็มีหุ้นหลายตัวเนี่ยน่าสนใจนะแล้วอย่างอาลีบาบาเนี่ยกำลังจะออกมานะเป็น DR ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่
อันเนี้ยผมว่า ก็น่าสนนะ <laughs> จะบอกตรงๆนะครับแล้วเป็น
อืม
Big Tech แล้วตอนนี้ราคาก็ discount ลงมาค่อนข้างเยอะ
ราคาลงมาเยอะอ่ะเออราคาเขาลงมาเยอะมากน่าสนใจตรงนี้แหละเนาะหมอนัทใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ฮะ ครับ ใช่ฮะใช่ฮะงั้นจริงๆต้องบอกว่าเป็นใครก็ได้เนาะ ที่มองว่า เราอยากลงทุนในหุ้นต่างประเทศเพื่อกระจายความเสี่ยงเพราะว่าบางทีหุ้นไทยเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราลงหุ้นในต่างประเทศบ้างเนี่ยก็คิดว่าน่าสนใจ
อืม
นะครับหรือบางคนบอกว่า ลงทุน DR เนี่ยในอนาคตเนาะราคามันไม่แพงมากนักลงทุนรายย่อยเนี่ยผมว่าต่อไปอ่ะจะสนุกมากขึ้นนะครับได้กระจายความเสี่ยงด้วยแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นด้วยนะครับก็
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จริงๆอยากให้มีผมไม่แน่ใจว่าตลาดหลักทรัพย์นะครับจะเอามาเยอะขนาดไหนนะแต่ว่าอยากให้มีมากมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย คือต้องบอกว่า มันจะมี sector กลุ่ม sector เนี่ยโดยเฉพาะพวก ETF sector เนี่ยผมว่าน่าสนใจ
อืม ค่ะ
ที่มาช่วยกระจายความเสี่ยงได้เพราะอย่างช่วงที่ผ่านมานะครับ sector กลุ่มพลังงานนะครับกับตัวธนาคารก็โดดเด่นเนาะถ้าเรามี
อืม
DR หรือว่ามีในต่างประเทศด้วยเลยเนี่ยมันน่าจะช่วยกระจายความเสี่ยงได้แล้วก็สามารถทำพวก sector rotation หรือว่าปรับสัดส่วนพอร์ตได้กลุ่มเทคโนโลยีมากลุ่มอะไรมาอย่างเงี้ยผมว่านักลงทุนเนี่ยจะได้มีทางเลือกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มีทางเลือกมากขึ้นแบบนี้นักลงทุนเนี่ยผมว่าจะเข้ามาเทรดในตลาดได้เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ
อืม ค่ะเนาะเพราะว่าเร็วๆนี้เนาะหลังจากอาลีบาบาก็เห็นมีแบบบางเจ้าก็มีเป็นแนวแบบว่าเป็น ETF ที่เป็น sector ไปลงทุนต่างประเทศเป็นกลุ่มต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าที่จะออกเป็น DR เหมือนกันก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะหมอนัทใช่ไหมคะหลังจากนี้
ใช่ใช่
มันเป็นประโยชน์กับนักลงทุนมากเลยที่เราจะสามารถเข้าถึงช่องทางการลงทุนหลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการไปลงทุนต่างประเทศนะคะมีคนถามเข้ามาค่ะเชิญค่ะหมอนัทคะ
ใช่ แล้วก็ ครับ อาจจะบอกว่าเสริมนิดนึงก็คือโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยประเทศบางประเทศเนี่ยที่เขามีdirect
อืม
investment โดยตรงกับประเทศเขาเยอะๆเนี่ยอย่างจีนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเวียดนามก็ตามเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้ามองถึงค่าเงินด้วยเนี่ยในอนาคตค่าเงินมันน่าจะแข็งขึ้นนะเพราะคนที่ลงทุนในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะได้เปรียบมากขึ้นด้วย
ค่ะ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมบอกได้ diversify ด้วยแล้วก็ถ้าเรา อยู่บนบริษัทหลักทรัพย์อยู่บน
ค่ะ
ประเทศหรือว่าหลักทรัพย์ที่เราแข็งที่มันแข็งแรงเนี่ยก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี
อืม
นะครับ
ค่ะยิ่งตอนนี้เนาะใครอย่างใครไปลงทุนเวียดนามเนี่ยก็ได้กำไรค่าเงินกันพอสมควรเหมือนกันนะหมอนัทเนาะ
ครับ
เป็นแบบเป็น10%ได้เหมือนกันนะคะแต่บางช่วงมันก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่สถานการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะมีช่วงแรกๆรู้สึกเขาก็จะมีขาดทุนค่าเงินกันอยู่เหมือนกันนะใช่ไหมคะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ละช่วงมีคุณผู้ฟังถามมาค่ะหมอนัทถ้าแบบนี้เนี่ยเทียบกับ
ใช่ฮะใช่
DR ถ้าเราไปเทียบกับการลงทุนในกองทุนต่างประเทศล่ะคะหมอนัทคะความเหมือนความต่างหรือเราควรจะเลือกอะไรเนี่ยเราจะมีข้อพิจารณายังไงคะ
ครับ โอเคก็ต้องบอกว่างี้ครับว่า กองทุนแน่นอนมันกระจายความเสี่ยงได้มากกว่านะครับ
อืม
ส่วน DR เนี่ยมันมีทั้งที่เป็นดัชนีคือเป็นเหมือนดัชนีหุ้นได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นหุ้นรายตัวก็ได้
ค่ะ อืม
งั้นถ้าพูดถึงความ ความสนุกก็บอกความสนุกแล้วกันนะ
ค่ะ
ความผาดโผน <laughs> DR เนี่ยน่าจะให้ได้มากกว่านะครับ
<chuckles> อืม
แต่ถ้าพูดถึงความปลอดภัยแล้วก็พูดถึงการกระจายความเสี่ยงเนี่ยกองทุนรวมเนี่ยน่าจะให้ได้มากกว่าก็คือ
อืม
เราฝากผู้จัดการกองทุนไปลงทุนแทนเรานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตัว Product ของ DR เนี่ยมันจะ สนุกก็คือ มันจะต้องเข้าใจหุ้นตัวนั้นนะครับหาจังหวะในการลงทุน
อืม
หรือว่าบางสายทำเทคนิคอลได้อะไรได้
อืม
อย่างที่ผมบอกจะสนุกกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นกองทุนรวมก็จะปลอดภัยแล้วก็ safe กว่านั่นเองนะครับส่วนค่าธรรมเนียมแน่นอนครับเหมือน
อืม ค่ะ
DR เนี่ยมันเราซื้อขายหุ้น ที่หุ้นธรรมดาปกติก็จะเป็นแค่ค่าธรรมเนียมในการซื้อเข้าขายออกใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็น
อืม อืม
ฝั่งที่เป็นกองทุนรวมก็จะมีค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการด้วยถ้าพูดถึงต้นทุน
ค่ะ
ฝั่งกองทุนรวมเนี่ยจะเยอะกว่าอยู่แล้ว
อา
นะครับ
ค่ะมีคุณผู้ฟังถามเข้ามานะคะว่านั่นหมายความว่าถ้าเราจะซื้อ DR คือถ้าเรายังไม่เคยมีพอร์ตหุ้นเลยคือเราต้องเปิดพอร์ตหุ้นใช่ไหมคะหมอนัทแล้วต้องเปิดพอร์ตกับโบรกที่เขาออก DR ด้วยไหมคะถึงซื้อได้ค่ะหมอนัทคะ
จริงๆซื้อเปิดกับที่ไหนก็ได้นะครับ
อืม
เปิดกับได้หมดเลยเพราะว่าตัว
ค่ะ
DR เนี่ยจะถูก list ในตลาดหุ้นนั้นถ้าเราเปิดกับโบรกไหนก็สามารถซื้อขายได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งข้อดีครับดีอันหนึ่งเหมือนกันที่เหมือนกระจายกลุ่มนักลงทุน
อืม ค่ะ อืม
ให้ทุกคนเข้าถึง DR ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าบอกว่าเราไปซื้อหุ้นต่างประเทศโดยผ่านโบรกเกอร์ก็แน่นอนเราก็ต้องเลือกโบรกเกอร์ที่เขามีหุ้นต่างประเทศที่ให้บริการเราเยอะนะครับหรือว่ามีสาขาในต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยก็จะสะดวกมากกว่าแต่ว่าถ้าพูดถึง
อืม
DR เนี่ยเปิดโบรกไหนก็ได้
ค่ะเว้นแต่ว่าถ้าเราจะจองช่วง IPO เราก็จองกับโบรกที่เขาบริษัทหลักทรัพย์ที่เขาเปิดใช่ไหมคะหมอนัทเนาะแต่ว่า
ใช่ครับ
ตัวบัญชีหรืออะไรที่เรามีบัญชีซื้อขายอยู่แล้วในสุดท้ายเขาก็อารมณ์เหมือนเราซื้อหุ้น
ครับ
IPO นะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะโอนเข้ามาในพอร์ตของเราที่อาจจะอยู่ต่างบริษัทหลักทรัพย์ก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าก็ถ้าใครบอกว่าไม่อยากจอง
อืม
IPO เรา
อืม
ดูทีท่าก่อน ก็ไปซื้อในตลาดได้เขาคงจะบอกว่าเอ๊ะไอ้ DR ตัวนี้จะ listed อยู่วันที่เท่าไหร่
อา
นะครับ
ค่ะเนาะบางคนก็อาจจะอยากรอดูท่าทีนะว่าเอ๊ะเข้ามาแล้วเป็นยังไงทรงยังไงเพราะว่าเราก็สามารถที่จะไปซื้อผ่านตรงนั้นได้เหมือนกันใช่ไหมคะอา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
จริงๆผมว่านักลงทุนไม่ต้องกังวลมากนะครับสำหรับซื้อ DR ก็เหมือนเคาะซื้อหุ้นหนึ่งตัวนั่นแหละนะครับอันนี้ให้นึกไว้เสมอว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้มันต้องวิเคราะห์หุ้นตัวนั้นให้ดีก่อนที่จะเคาะซื้อนะครับ
อือๆๆ อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องของ อัตราแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็จะมีผลกระทบด้วยเหมือนกันเราก็ต้องดูแต่ว่าอาจจะไม่เยอะอย่างที่ผมบอกลงทุนระยะยาวคงไม่เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืมๆ ค่ะ
หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของประเด็นเรื่องของเรื่องการเลือก DR นี่แหละนะครับ
อืมค่ะก็สำคัญเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็อารมณ์เหมือนกับเวลาเราลงทุนในหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาเนาะในเรื่องของทั้งเขาทำธุรกิจอะไรผลประกอบการเทรนด์อนาคตต่างๆนานาความถูกแพงทุกอย่างนะคะก็จะต้องพิจารณาเป็นพิเศษด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหมอนัทอา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
ระวังเรื่องอย่างที่บอกราคาที่มันเพี้ยนเยอะๆเนี่ย <laughs> อยู่ดีโดดวันหนึ่งหลายเป็นหลัก
<chuckles>
50-40% คือเราต้องระวังแล้วแสดงว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับ market maker หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา
อย่างที่เราเห็นในเคสของ ETF ไปแล้วแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยมากนี่คือเป็น เคสยกเว้นเพราะว่ามันเป็นการเทรดครั้งแรกของ ETF ตัวนั้นนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะโอเคนะคะซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็หลังจากนี้หมอนัทคิดว่าน่าจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆเนาะทั้ง DR แล้วก็กองทุนที่เป็น ETF ที่เข้าไป list ในตลาดด้วยใช่ไหมคะหมอนัท
จริงๆจริงๆปีนี้เหมือนที่คุยกับหลักทรัพย์ด้วยแล้วก็คุยกับบลจ.
อืม
เนี่ยน่าจะออกมาเป็นอีกหลายเป็น10ตัวเลยฮะน่าจะออกมาเยอะมากเพราะฉะนั้นก็นักลงทุนก็ตั้งตารอได้เลยครับปีนี้รับรองว่าสนุกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะตั้งตารอแล้วก็อาจจะ เตรียมเงินสดเนาะหมอนัท <chuckles> เตรียมเงิน
เตรียมเงินไว้ด้วย
<chuckles> ประเด็นคือเตรียมเงินนะเพราะว่าความปวดใจอย่างหนึ่งของนักลงทุนนะก็คือโอ้โหกระจายไม่ถูกแล้วนะคะเงินมีจำนวนจำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องยิ่งมีกลยุทธ์นะครับนักลงทุนช่วงนี้ถ้าเรา
เออ
กลยุทธ์เราไม่มีเนี่ยเราหว่านแหซื้อเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องดีเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
จริงๆเขาก่อนที่เราคุยเรื่องของ sector rotation กันไปใช่ไหมครับคุณบิวผมว่าตรงนั้นเนี่ยนักลงทุนลองศึกษาดูผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยน
ใช่
rotate เหมือนกันนะ
อืม
แล้วเราเริ่มเห็นแล้วว่าบางกลุ่มเนี่ยมันเริ่มทยอยลงบางกลุ่มมันเริ่มทยอยกลับขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
ขึ้น ค่ะ
นะครับ
เนาะเราก็อาจจะมีบางอันที่ถ้าเราถือว่าอยู่แล้วเขากำไรแล้วเขาอาจจะมีการปรับตัวย่อลงทริมออกมาเก็บเงินสดแล้วอาจจะไปรอเข้าในบางตัวที่กำลังมาแล้วจะไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้น่าจะเป็นเทคนิคส่วนบุคคลละหมอนัทใช่ไหมคะตามแต่สไตล์ของแต่ละคนละในการบริหารพอร์ตกันนะคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณหมอนัทมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีอะไรใหม่ๆเนาะเราก็จะเอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้
ได้ครับยินดีครับ
ขอบ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะหมอนัทคะเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอนัทนะคะ คุณธนัทศิวรางกูลค่ะ จากคลินิกกองทุนนะ หมอนัทมาให้อธิบายรายละเอียดในเรื่องของ DR นะคะ แบบครบถ้วนเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากกระจายการลงทุนนะ ไปลงทุนนะคะ ในหุ้นต่างประเทศง่ายๆ ผ่านตลาดทางตลาดหลักทรัพย์ในบ้านเรานะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งเหมือนกันที่น่าสนใจ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะมีออกมาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับตัว DR ที่ไปลงทุนในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทั้ง ETF นะ หรือว่าจะเป็นหุ้นรายตัวเนาะ อย่างอาลีบาบาที่กำลังจะออกมาในสัปดาห์หน้านะที่จองซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบยังไม่ได้จองก็สามารถที่จะไปซื้อตอนที่เขาเทรดบนกระดานได้ ส่วน DR ตอนนี้ที่บอกไปเนาะว่าในบ้านเราตอนนี้ที่มีอยู่ตัวแรกก็จะเป็นตัวที่ไปลงทุนใน ETF ของตัวเวียดนามนะคะ E1 VFVN 3001 นะคะ เราเคยคุยเรื่องของ Diamond เหมือนกันนะ ได้ข่าวมาเหมือน Diamond เนี่ยเขาเป็นกองทุนนะ เป็น ETF local ของเวียดนามเอง รู้สึกล่าสุดเร็วๆนี้เนี่ยนะคะ ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ไทยก็จะเปิดเหมือนกันนะ เป็น DR ที่ไปลงตัวนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่สนใจก็ติดตาม เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรจะเอามาอัปเดตกันนะคะ